สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาทำซุปข้าวโพดนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง มีข้าวโพดต้มสุกแล้วนะคะ ถ้าบ้านเรานะหาข้าวโพดสดได้ง่ายมาก น้ำซุปไก่ แครอทมันฝรั่ง แล้วก็หัวหอมแค่นี้เองนะคะ หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปริมาณข้าวโพดจะต้องมากกว่าแครอทกับมันฝรั่งนะคะ ซุปข้าวโพดทำไมถึงต้องใส่แครอทกับมันฝรั่ง มันฝรั่งช่วยให้เนื้อเนียนนะ และแครอทช่วยให้สีสวยนะคะ ปริมาณข้าวโพดต้องมากกว่าเสมอ เพราะว่าเราทำซุปข้าวโพดจะได้ออกมาหอมนะคะ น้ำมันพืชนะคะ พอหอมเหลืองแล้วนะคะ ใส่ผักทั้งหมดลงไป น้ำซุปไก่นะคะ น้อยไปหน่อยแล้วก็เติมน้ำอีกนิดนึง ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ พริกไทยนิดนึง แล้วก็ต้มให้ผักนิ่มนะคะ ตอนนี้นะคะ ผักของเราก็สุกนิ่มแล้ว น้ำซุปจะเหลือแบบประมาณเท่านี้นะคะ น้ำซุปเนี่ยเวลาทำครีมอะไรก็แล้วแต่ให้ใส่น้อยไว้ก่อนนะ เพิ่มได้ทีหลังนะคะ ซุปของเราจะเย็นแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้นะคะ เนยใครชอบนะคะใส่ลงไปเลย ถ้าใครไม่ชอบนะคะ กลัวอ้วนไม่ต้องใส่นะ ยังอุ่นๆอยู่ละลายได้ ซุปของเราเริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาปั่นขนมปังนะคะ เตรียมย่าง เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นๆ เอาชิ้นใหญ่แค่ไหนลูก แบ่งเป็น3ชิ้นดีไหม ได้กัดง่ายๆ
ครึ่งก็ได้มั้ง
ครึ่งเหรอ โอเค คราวนี้นะคะ เรามาจัดจานกัน ครีมของเราหอมมาก พริกไทยนะคะ น้ำมันมะกอกสักนิดนึง แล้วก็ขนมปังที่เราย่างเอาไว้ มาดูกันใกล้ๆนะคะ น่ากินมากๆถ้าใครกินมังสวิรัตินะคะ สามารถใช้น้ำเปล่าหรือว่าซุปผักแทนซุปไก่ได้เลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย สวัสดีค่ะ